สาวน้อยลำเพลิน show ในเรื่องพี่น้องเด้อ เวลาหมดเวลาลงแล้วทีมงานจะสิขอกราบลาพี่น้อง ยกมือขึ้นบายบาย เป็นความหมายว่าอ้ายลาก่อน ลาก่อน ลาก่อน บ่นานดอกน้องหูอ่อน อ้ายสิย้อนกลับคืนมา อ้ายห่างกันเพียงไกลๆ ส่วนหัวใจนั้นอยู่ดอกนา ขวัญใจของหนุ่มบ้านนา จะได้โศกาในนาคนดี 0619393915 โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ คำมั่นสัญญาบ่ลืมดอกนา บ่ลืม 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 รถรักที่แสนปลื้มยังวนเวียนในดวงฤดี กลิ่นร่างนางหอมเหมือนดอกพะยอมกลางเดือนสี่ ยังจำได้ดีร้อยวันพันปี สิบ่ไหลลืม หากคิดฮอดอ้ายคืนเดือนหงาย ให้น้องแนมเบิ่ง แนมเบิ่ง แนมเบิ่ง เดือนอีเกินอยู่เทิงฟ้า สิส่องทาง อ้ายก็สิเฝ้าแนมเบิ่งดาวดอกเด้อบ่ห่าง ดวงเดือนเสมือนดังนาง สองเราต่างส่งใจหากัน ก่อนจากเจ้าไป ขอสั่งไว้แน่จักหน่อย แน่จักหน่อย แน่จักหน่อย คิดฮอดลำเพลิน show เพียงน้อย ให้นานๆ หน่อยแน่เด้อจอมขวัญ อย่าฟ้าวเปลี่ยนใจ ย่านหนุ่มใหม่หนีไปจากกัน คงอีกไม่นานดอกตาหวาน อ้ายสิมา ขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่ สห เจ้าหน้าที่ชุดพอนะครับผมแล้วที่ขาดบ่ได้เลยที่เฝ้าอยู่บ่เศร้านั่นก็คือพี่น้องที่เสียสละเวลา มาชมลำในค่ำคืนนี้ให้คิดฮอดจอดถึงเด้อพี่น้องครับผมสำหรับสาวน้อยลำเพลิน show ปีนี้เป็นปีที่สองราคาจ้างกับบ่แพงครับเริ่มต้นที่200,000ไป 061-939-3915 061-939-3915 คิดฮอดกระโทรมาเด้อพี่น้องเด้อยินดีรับใช้ตลอดทุกเวลางานด่วนงานหนึ่งไปเบิดกับพี่น้อง และพวกเขานะครับผมก็ขอให้พี่น้องนั่นแหละก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินแสนสุขุสุขคนเดินทางกลับบ้านโดยสันติภาพ พวกเขาทีมงานสาวน้อยลำเพลิน show คงนะครับผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ ส่งพี่น้องเขาเฮือนนอนละเด้อ เปิดไฟอีกก่อนนะ โอ้ยหน่อย
เห็นไหมพ่อคนเดินคนสวยเดินมาแล้วแบบไฟมันดับ
ขาลุมปองกัน
โอ้ยเงือดไหล
ใช้ว่าจนสิทนได้ สิทนได้มาบัดจน เอาฝากเขาด้วยครับพระเอกวรชัยสอนศิลป์นะครับ น้ำ น้ำ ไล่ออกจาก ฝากทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับหัวหน้าผู้นำทีมงาน ก็มันกระด้งกระจ้องกันละพี่น้องเอ้ย อ้าวพอกันครับ
ผู้ใดลืมกระเป๋าเนี่ยนะเนี่ยเพื่อนเนี่ยกระเป๋ากระบอกฉันว่า
เที่ยวไหม
เอา
ไอ้มานะบ่ฮักน้อง
เฮ็ดเองหรืออย่ามาบอก กลัวลงคน
แม่อยากดังไหม แม่อยากดังไหม
อยากดัง ทำท่าบ่
เสียงหัว โอ้ย เงือดไหล
ได้อยู่
เสียงหัว ไปไสเนี่ย เมือบ้านหรือไปไสต่อ
กลับบ้านค่ะ
โอ้ บ้านก็อุบลบ่ไกลดอก บ้านเจ้าของอ่ะ ดีเด้อ ดีเด้อ ไม่มีเงินนะ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อใหม่เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง เจอกันอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง 24 อุบลพี่น้อง พิบูล นี่พี่น้อง เอา จังใดก็อย่าลืมให้กำลังใจกันพี่น้องเนาะ ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ